สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเรานะคะหลังจากห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะ เพราะว่าจากช่วงโควิด เราก็จะมา เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เราจะมาทานอาหารกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นสไตล์ Chef's Table นะคะ ซึ่งใน กรุงเทพเนี่ยก็จะมีเยอะมีหลายที่นะคะ แต่ที่นี้เราอยู่เมืองกาญนะคะ เราก็เลยลองมาทาน Chef's Table ที่เมืองกาญนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็บุกมาถึงบ้านของเชฟใหม่นะคะ ก็จัดที่ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะตะแด นะคะ ก็ ช่วงนี้เนี่ย นะคะ ก็อาจจะเริ่มมีฝนตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอากาศดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทานกันแค่2คนนะคะ ก็จะมีแก๊งเพื่อนๆเราอีกนะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยกันชิมแล้วนะคะ แล้วก็ชมติชมอาหารนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ใช่แนวที่แบบว่า ทานแล้วแบบว่ารสชาติเลิศอะไรอย่างนี้ เราก็บางทีเราอาจจะแบบ ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆเรานะคะ ช่วยกันติชมนะคะ
ปกติเนี่ยเชฟก็จะเป็นเน้นดินเนอร์นะครับ แต่ว่าพอดีช่วงเย็นเราไม่ค่อยว่างกัน ก็เลยมาทานกลางวันกัน
ค่ะ
นะครับ
พอบรูโน่มาออร่ามา
Appetizer จานแรกเรามาแล้วนะคะ
โอ้โห
ก็จะมีขนมปังนะคะ
คือแบบแล้วบอลไปที่มันตลอดเลยเหมือนดูด
ผมเห็น
กับ
บอลอะ
ใช่บอลโอ้โหสุดๆ
ซุปเห็ด
นะ
จริง
นะคะ
แล้วพอบรูโน่มามันกลายเป็นว่าอีมาเซียลเลยกล้าเล่นกล้าแบบกล้าเลี้ยงเข้าไปแบบ
เงียง นะคะแล้วก็ ผักขมอบชีสนะคะ
ๆโอ้โหการเลี้ยงจี้เลยเลี้ยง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 
คือตอนที่ไม่มีบรูโน่
น้องแจน นี่น้องแจนนะครับ
ผักขมอบชีสค่ะ
อันนี้คือซุปเห็ดเนาะ
ซุปเห็ดนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
แบบเห็ดกินเห็ดลอยขึ้นมา
แล้วเอามาเยอะค้างคือเขาบอกจะไม่อร่อยจะไม่สด เพราะจะมีแซลมอน่มีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
นี ผักขมอบชีสอะไรนะเส้นเฟตตูชินี่ใช่ปะ
เหรอคะ
เออ ในเมนูมี
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเมนูให้ทีหลัง
แต่ว่ามันมีเมนูเนี่ย มีหลายอย่าง ไอ้เส้นเนี่ยอาจจะเพี้ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เราสั่งทุกอย่างเลย
ทานได้ไหม
เข้มผักขม
ครับขอบคุณครับ
คือเหมือนของเขาจะเป็นไข่เยอะเนอะ ใช่ไหมเป็นผักขมอบชีสที่สไตล์แบบเป็นไข่เนอะ
ตัว
นี่ค่ะตุ๊กตาค่ะเต็มปากเลย
เคี้ยวให้หมดก่อน
ขอโทษ
<laughs> เอ็มครับ
ครับ
แจนค่ะ
นี่พี่รันนะครับแล้วก็ผมเองวันนี้เรามากินกัน
สลันครับ
คุณหมีคือใคร
เท่านี้เลย6 คน
เป็น private chef
โอ้ยนี่ตรงไหนกรรมการบริหารเลย
อืม อืม
เวอร์ยังไม่ได้กินเลย อันนี้ที่เล่นมุกปะเนี่ย
แค่รสชาติของน้ำซอสที่มันเข้าปากเนี่ยอร่อยแล้วอะยังไม่ต้องเคี้ยวหมูก็อร่อยแล้ว
สุดยอด
เลิศ
อันนี้คอมเมนต์โดยเจ้าของร้านอาหาร อะไรนะครับ
สามอ่าวทะเลเผาค่ะสายไหม 74นะคะ
สามอ่าวทะเลเผา มาที่สี่นะครับ
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องไป insert ให้เป๊ะ
มีส่งถึงบ้านด้วย
มีปะ
มี
มีค่ะ สั่งไลน์แมนก็ได้นะคะสามอ่าวทะเลเผา เสิร์ชได้เลยค่ะ
ต้องลองค่ะ
กลัวไปเรียนแบบดีกว่า
คิว pork rib นะคะ
น่าทานมากเลย
ดูอลังการมาก
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะนิ่มหรือเปล่านะคะแต่ก็น่าจะนิ่มนะคะ
แล้วพอแล้วแหละครับน่าจะหมด
มาชิมกันเลยดีกว่า
โอเค ดูแซลมอนนะคะ
โอ้โห
มีความเค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะก็ไม่เลี่ยนนะดูแล้วแบบ
ของที่โครง เดี๋ยวพี่หาเอง
ตอนแรกเห็นแบบรู้สึกมันเป็นแบบครีมครีมอะจะเลี่ยนเนาะ
มันคาว
แต่ดูรสชาติโอเคค่ะ
แล้วก็รอท่ามะขามซอยเจ็ดเดียว
อันนี้เป็นบาร์บีคิว pork rib นะคะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ขับเข้าท่ามะขามอย่างเดียว
นุ่มไหม
อร่อยเนาะ นุ่มแล้วก็ ออกหวานๆนิดๆนะคะ
อันนี้ก็แบบ ลุยแบบลุยเลยอ่ะ
อืบ
ทานง่ายเลยหมูเนี่ย
อืมหมูดีมาก
อืม
เนี่ยซื้อกำลังซื้อมาลงที่ร้านมาว่าเพื่อนอ่ะทำอยู่บริษัทที่นำเข้าพวกอย่างเงี้ยทำพวกเนี้ย
นะคะอันนี้เป็น กุ้งแม่น้ำนะคะสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ
อืม
ชิมอะไรก่อนกัน
ราคาส่งแบบดีมาก
อร่อยดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นอกไก่นะคะ ด้วยการหมักสูตรพิเศษนะคะ ของเชฟใหม่เขาบอกว่าให้ลืมอกไก่ธรรมดาไปเลยนะคะ
นะครับ ชิมเลยดีกว่า
ต้องลองดูนะคะ
เป็นไปตามคำโม้ไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะเข็มจิ้มเนื้อนุ่มแล้วเห็นเขาใส่
อ่า
ของข้างในแล้วก็จิ้มลงไปทีเดียวเลยเยอะๆค่ะใช่
อ่าแล้วกด ไอ้นั่นเข้าไปใน
ใช่
เป็นไง
ใจ
ใช่
น้ำสับปะรดเหรอ
ถ้าน้ำสับปะรดทำให้นุ่ม
อ๋อเหรอ
ก็มีปลา
อืม
นุ่มจริงไหม
เป็น
แล้วแต่ใช่
คือมันไม่มีหนังเลยนะคะ
ใช่ปลาเป็น
แต่ว่าทานแล้วก็ไม่
399อีกเหรอ
ใช่เพราะว่า
มีหลายราคา
ฝืดค่ะ
มีเวลาที่เขาหมักเนื้อบางคนก็ใช้สับปะรดนี่แหละครับ
รสชาติโอเคเลยนะคะ
โอ
หมัก้
อีกครับ
ได้รู้ว่าตายกับสับปะรดอะใครจะไปกิน
ปลาเป็นปลาเป็น เอาน้ำตาลโรยแล้ว burn
โอ้
เก่งมากครับ
อันนี้ดี
ไอเดียดี
ไอเดียดีมาก
เป็นวากิวนะครับเป็นพิคันย่าครับ
เพราะอะไรมากมายนะ
เออพี่คันย่านี่คืออะไรอะครับ
แต่พี่ไม่เห็นข้างในครับข้างนอกก็ไม่มีอะไร
เป็นเนื้อตรงส่วนเอวของวัวครับ
เห็นเจ๊อี
นะครับ
เนื้อตรงส่วนเอวของวัวน
ทไป
ไปที่ไหนต่อแล้ว
ี่
ครับ
ย่างมาแบบมีเดียมเลย
แกไปพักกับ ญาติ
อ้าวเรารอจานนี้
แก
อ๋อไปต่อแล้ว
กันอยู่เลยครับ
เห็นแกถ่ายรูปมา
แล้วก็ เสิร์ฟกับ
ไปก่อนที่ไป
เป็นพริกไทย
ลายาบุรีค่ะพี่
กำปอดนะครับ ของพริกไทยของเขมรครับ
เสิร์ฟ
อ่
มีการ
โอ
า
เขมร้
พี่ไทยเขมร
พริกไทยเขมร
ครับ
อืม
มี
จะเป็นสีดำผสมกับสีแดงครับ
อ๋อ
มันมีลักษณะเด่นจากต่างจากพริกไทยไทย
กลิ่นหอมก็จะ
แรงกว่า
แรงกว่าครับแล้วก็ตัวสีแดงมันจะมีกลิ่นเหมือนเป็นเชอร์รี่เป็นผลไม้ด้วยอะครับ
โอ
ครับ
้
อืมเดี๋ยวเราต้องลองกันแล้วนี่คือจานไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลยครับ
หนูได้ละพี่
อันนี้นะคะคือ
ได้ค่ะพี่ไก่
จานไฮไลท์ของเราออสเตรเลียวากิวใช่ไหม
ใช่ส่วนพริกคันย่า
อ่า
เนี่ยเอาตัด
อาจ้าเราสั่ง medium rare นะคะ
ตัดช่วงนี้กินได้
medium เฉยๆอะ
มีเดียมมีเดียมมีเดียม
ก็แบบว่าจะเห็นว่าลายของเนื้อนี่ยังแบบแดงยังแดงอยู่เลยเนาะอ๋อท่าทางจะ
อ้าวต้องชิมแล้วต้องชิมแล้ว
อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง
อ้าวตุ๊กตาเนื้อเป็นไงบ้างครับ
ข้าวโพดเนื้อดีมากเลยค่ะ
โคตรเนื้อดี
ใช่ค่ะถ้าลองดูจะเห็นเลยว่าข้าวโพดดีแล้วก็ texture ของเนี่ยค่ะบรอกโคลี
เหมือนเกิดมาจากญี่ปุ่น
บรอกโคลีนี่ texture ดีมากเนี่ยเดี๋ยวจะทานบรอกโคลีชิ้นนี้นะคะ
เนื้อล่ะเนื้อเนื้อเนื้อ
ส่วนเนื้อก็น่าจะพอได้ค่ะเดี๋ยวเราให้ท่านอื่นได้ชิมกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูในส่วนของบรอกโคลีให้ก่อน
น่าสงสารจังเลยอ่ะทำไมพี่ๆแกล้งน้องน้องไม่กินเนื้อ
เดี๋ยวลองให้ดูครับชิ้นแรกครับ ฉ่ำๆเลยครับ
ช่ำ
นี่นี่นี่
นี่นะคะ
โอ้โหดูครับ ดูความฉ่ำของเนื้อครับ
เอากินเลยพ่อ
เนี่ย อย่าหยดลงบนบรอกโคลีเลย
อือหือ
ดี
ละลายในปากครับ
ยังไงคะ
คือร้อนดิวะแหม
ไม่ร้อนแล้วครับละลายในปากครับ อร่อยครับเยี่ยมครับ
ไม่ตรงปกเลยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
เอาชิ้นไหนดีอันนี้ดีกว่านะคะ
อ่า
จะได้เห็นสี
ไหนดูสิ
ล่างให้
นี่นะคะ
แดงๆเลยมีเดียมมีเดียมอ้าวเลย
ผมตามไม่อิ่มหรอก
เฮ้ยมันเด้งมันเด้งยังไม่ได้เข้าปากนะคะ
พอเมื่อกี้ กินโดนัทตอนที่รถติด โดนัทอันนี้ค่ะ
เดี๋ยว
เป็นยังไง
โดนัท
สี่แยก
บ้างครับ
สี่แยก
คือนุ่ม ไม่เหนียวนะคะ
อร่อยไหมคะพี่จันใช้ได้ปะคะ
สู้สเต็กแบบร้านดังๆได้เปล่า
ไอ้หมอยังไม่ได้กินเลยในชิ้นแรก
อืม เทียบได้กับสเต็กในโรงแรมเลยนะคะ
อะไรนะ
ไข่ poach ครับ
มันก็คือเนื้อ
เป็นเนื้อแบบเดียวกันกับเมื่อกี้เป็น picanha ครับ แล้วก็เสิร์ฟ
อ๋อ
side เป็นข้าวผัด
อันนี้ไม่มีในเมนูป่ะครับ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
มีครับ เป็นข้าวผัดมันเนื้อแล้วก็เสิร์ฟกับสเต็กเนี่ยครับ
โอ้โหข้าวผัดมันเนื้อ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
จานนะครับจานแรกก็จะเป็น cream of mushroom soup ครับ ผมใช้เห็ด3อย่างครับมีชิตาเกะ แล้วก็ ชิเมจิครับแล้วก็แชมปิญองครับผสมกันครับ แล้วก็ อันที่2แซลมอนนะครับแซลมอนจะเป็นซอสเลมอน beurre blanc ครับ
ค่ะ
อันที่3 chicken Alfredo ครับก็จะเป็นไก่แล้วก็เส้นพาสต้านะครับในซอสจะเป็นครีมแล้วก็ชีสมีชีสเป็นพาเมซานครับแต่ว่าผมจะใช้พาเมซานจาก3ที่ครับมีนิวซีแลนด์มีออสเตรเลียแล้วก็อิตาลีครับ
อืม
แล้วก็สเต็กหมูก็จะเป็นมัสตาร์ดซอสครับ แล้วก็ rib ก็เป็นบาร์บีคิวซอสครับ แล้วก็ตัวผักโขมอบชีสผมจะใส่เส้นฟูซิลี่ลงไปด้วยก็ ทำให้ออกเป็นจานหลักได้ก็จะอิ่มขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ซอสกุ้งจะเป็น tomato cream sauce ครับ ก็มีเท่านี้ครับแล้วก็สเต็กก็จะเป็น picanha ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาคุยกับเชฟใหม่กันหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าแรงบันดาลใจในการทำ อะไรนะ
Chef's table
Chef Table จะเปลี่ยนเป็น E Table อีกแล้ว Chef Table นะคะที่บ้านเนี่ย
ครับ
ไม่ทราบว่าแต่ก่อนนี้เคยแบบเป็นเชฟที่ไหนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆผมชอบทำอาหารมาตั้งแต่เด็กแล้วอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
หลังจากที่ทำงานอย่างอื่นมาสักพักหนึ่งก็ไปสมัครเรียนทำอาหารต่อครับแล้วก็อยู่ในครัวมา4ปีครับก่อนหน้านี้ร้านล่าสุดก็คือร้านซันนี่อะครับอยู่ที่เจริญกรุงครับเป็นผู้ช่วยเชฟ
ค่ะ อืม อื
ครับ
ม ค่ะ
แล้วก็หลังจากเกิดเรื่องโควิดอะครับ
อ๋อ
ทีนี้ร้านก็ปิดลง ครับแล้วก็ผมก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับพอกลับมาอยู่บ้านก็เลยเริ่มทำจากประสบการณ์อาหารที่มีที่ทำงานมาครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่ามาเที่ยวเมืองกาญนะคะก็อย่าลืมมาที่นี่ได้นะคะ
แต่ว่าต้องนัดหมายก่อนเนาะ
ใช่แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 2วัน
ใช่รับวันละ ครับ
นะคะ
ว่าแต่คิวเชฟน่าจะยาวมั้ง
ค่ะ อา
แล้วติดต่อเชฟได้ยังไงเอ่ย
ลองมา ใช่ค่ะ
ดูในเฟซบุ๊กก็ได้ครับในเฟซบุ๊กผมจะ ยังไม่มีเพจนะครับเป็นชื่อผมเองอะครับมานพพงษ์วัฒนาครับ
เดี๋ยวเราแปะให้นะครับเพราะว่าเราก็มาตาม
ได้ครับ
Facebook เหมือนกัน
อาค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
085ครับ808 5109ครับ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้อีกทีนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณเชฟมากเลยนะครับวันนี้อร่อยมากเลย
ขอบคุณนะคะอร่อยมากค่ะ
ครับสุดยอด
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะเดี๋ยวถ้าเกิดก่อนกลับผมขอถ่ายรูปรวมได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เอาได้ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้เราก็ทานเสร็จไปเรียบร้อยนะคะด้วยความอร่อยอร่อยนะคะถ้ายังไงนะคะใครผ่านมาแถวนี้นะคะก็ลองมาจองแล้วก็ลองทานดูได้นะคะเพื่อความ อะไรอะ
เป็นประสบการณ์เนาะ
เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะคะเย้ไปกันนะคะบ๊ายบายค่ะ